Shiseido กับความยิ่งใหญ่งานยิ่งใหญ่กลับมาประจำปี
โอเค จริง ๆอย่างที่ทราบกันเมื่อกี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็คือเพื่อเป็นการตอกย้ำ vision ของบริษัท Beauty Innovation for a Better World นะคะ นวัตกรรมความงามเพื่อโลกที่ดีขึ้น ดังนั้นเป็นการรวบรวม สิบเอ็ด แบรนด์นะคะ ที่อยู่ภายใต้ Shiseido Group ของเรา ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มี Innovation แน่นอนนะคะ แล้วก็สุด Exclusive ในเรื่องของการจัดงานที่ลาน Central Court แล้วก็ Beacon สอง ในครั้งนี้ เป็นเวลา หก วันเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า คือวันนี้ ถึงวันที่ สอง มีนานะคะ ยังไงก็อยากจะเรียนเชิญค่ะ
จำลองย่านกินซ่าของญี่ปุ่นมาที่นี่เลย
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ทราบกัน กินซ่าโตเกียวนะคะ แล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เป็นถนน เป็น เป็น เป็นถนนแห่งความ เขาเรียกว่าเป็นการช้อปปิ้ง
นี่ครับ
สุด Luxury นะคะ แล้วก็ Exclusive นะคะ นั่นก็เป็นการจำลองเพื่อให้ทุกท่านได้มาประสบ
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าไง มา มา มาเจอกับประสบการณ์ในการช้อปปิ้งที่พิเศษสุดจริง ๆ ในครั้งนี้ค่ะ
แต่ละแบรนด์มีความโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะการช้อปปิ้งกัน
ใช่แต่ละแบรนด์ต้องบอกอย่างงี้ วันนี้อธิบายไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จนะคะ
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าภายใต้ สิบเอ็ด แบรนด์ของเรานะคะ ทุกแบรนด์มีกิจกรรมพิเศษนะคะ ซึ่งจริง ๆ ใน หก วันนี้ทุก ๆ แบรนด์จะมีกิจกรรมพิเศษ มีการทำเวิร์กช็อปกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีดาราศิลปินมาร่วมงานในทุก ๆ วันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษของสมนาคุณบริการสุด Exclusive อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนชื่นชอบอย่างแน่นอนนะคะ ใน หก วันนี้ยังไงก็ขอเรียนเชิญค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกอีกเหมือนกันเรามีทั้งสกินแคร์ เมคอัพ แล้วก็น้ำหอมนะคะ
อ่า
จริง ๆ บอกว่า สิบเอ็ด แบรนด์นี้ก็พูดกันครึ่งชั่วโมงไม่จบเนาะ ดังนั้นก็ขอให้มาเจอกันจริง
อ่า
ๆ แล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ
พิเศษและยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับปีนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อยากจะเชิญชวนให้พวกเรามาสนุกด้วยกันนะคะ มาประ ประสบการณ์ เอ่อ มาเปิดประสบการณ์ร่วมกันกับทุก ๆ แบรนด์ของเรานะคะ เป็นกิจกรรมใหญ่จริง ๆ ค่ะ เป็นกิจกรรมประจำปี เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า
มา
ค่ะ
เดียน่าเดียน่าฮะกับความรู้สึกกับการมา
ค่ะ ความรู้สึกก็อย่างที่บอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เดียก็ในฐานะของแบรนด์เอ่อ
ค่ะ
Clé de Peau Beauté นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ Shiseido ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่จูดี้กับน้องแดนฮะ
พี่จูดี้แบรนด์
เมื่อกี้ได้ได้ไปเดินช็อปทั่วเลยนะเราสองคน
ใช่ครับ เดินช็อปหมดแล้วครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าจบงานนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกแล้ว แน่นอนครับ เพราะว่ามีอีกหลายตัวที่ที่เราใช้อยู่ประจำอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของพี่จูดี้ในในปีนี้เลยนะครับ น้องแดนตื่นเต้นไหมลูกวันนี้
น้องแดนเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับมาร่วมงานกับชิเซโด
<laughs> อ๋อแต่จริงๆขอบคุณชนมากชนผมครับ
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณที่ขอบคุณที่เชิญเราสองคนมาครับรู้สึก
ครับ
ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ และก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมช้อปปิ้งกันบนถนนแห่งนี้ครับเอ่อตั้งแต่วันวันนี้ถึงวันที่ สอง มีนาคมเลยครับ
ค่ะใช่
มิวกับเลิฟด้วย
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่แบบเราได้เจอกันหลายรอบแล้ว แล้วก็แบบคือพวกเราใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบงานยิ่งใหญ่มากวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาถ่ายรูปกัน
ค่ะ
อย่างตัวหนูเองนะคะ ก็ลองใช้มาหลายแบรนด์แล้ว Shiseido หรือว่า Anita ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานแบบ เปิดตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว สิบเอ็ด แบรนด์ระดับโลก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้พวกหนูได้มาร่วมงานด้วย
เอาคุณจุงคุณจุงก่อนเลย
อา
ก็จริงๆ พูดได้เลยว่าผมเป็นลูกค้าของตัว Shiseido อยู่แล้ว
เยี่ยมมาก
หลายตัวมาก ก็คือ สิบเอ็ด แบรนด์เนี่ยผมใช้ไปแล้ว สิบ แบรนด์นะครับ
อ่า
<laughs>
จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่แบบล้างหน้าบำรุงป้องกันแล้วก็แบบตัวแบบน้ำหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่มาร่วมงานจริงๆครั้งที่แล้วได้มาร่วมงานกับซิมอังกฤษครับผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผมก็วันนี้
ค่ะ อา
อ่า
ก็วาสนาได้มาร้องในงานที่ยิ่งใหญ่ของ Shiseido ก็ดีใจมากครับ
โอ้โฮ <unintelligible> ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าที่บ้านมีหลายแบรนด์เหมือนกัน
ครับก็เอ่อเห็นคุณแม่กับน้องสาวใช้แบรนด์ของเครือ Shiseido ตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร่วมงานกับเครือ Shiseido ก็รู้สึกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็พอได้มาเจองานนี้ก็เอ่อยิ่งใหญ่สมชื่อจริงๆนะครับผมแล้วก็ ผมคิดว่าก็คงหาหาสักสักตัวหนึ่งไปให้ให้น้องสาวหรือแม่ใช้วันนี้ครับ
จริงๆถ้าวันนี้หมอจิมไม่ได้ติดขึ้นเวทีนะครับ
<laughs>
อ่า
หมอจิมจะไปนั่งอยู่ข้างล่างเป็น holder ครับ
ไม่เป็นช้อปปิ้ง
ใช่
ค่ะ
งั้นรบกวนฝากอีกทีครับงานมีวันที่เท่าไหร่ย้ำกันอีกทีครับ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ หก วันนะคะ อย่างที่บอกวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สอง มีนานะคะ ทุกวันมีกิจกรรมอย่างแน่นอน แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะ มาเจอประสบการณ์ดี ๆ จาก สิบเอ็ด แบรนด์ รวมถึงบริการสุดพิเศษ สุด Exclusive ยังไงขอเรียนเชิญนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก